กากกาแฟและกากชาค่ะ ดิฉันนะคะ นางสาวนภัสกรศรีสุข รหัส ศูนย์ศูนย์สี่ ค่ะ
ดิฉันนางสาวนิชาทองจันทร์รหัสศูนย์ศูนย์หนึ่งค่ะ
กับผมนายเทพวงใจรหัสศูนย์สองสามครับ
กับผมนายบวรทวีศรีสะอาดรหัสศูนย์สองหกครับ
ค่ะ ในส่วนของบทคัดย่อนะคะ คือโครงงานของเรานะคะ เป็นโครงงานสบู่สครับจากกากกาแฟและกากชานะคะ มีจุดประสงค์เพื่อผลิตสบู่สครับจากกากชาและกากกาแฟ สองนะคะ คือเพื่อทดสอบประสิทธิภาพระหว่างสบู่ที่เราผลิตขึ้นและสบู่จากจากตามท้องตลาดค่ะ แล้วก็ในการทำผลิตภัณฑ์จากสบู่สครับนะคะ คือคณะผู้จัดทำได้ใช้อุปกรณ์การทำประกอบด้วยเบสขุ่น ผงสมุนไพร กากกาแฟ กากชา พิมพ์สบู่ น้ำผึ้ง น้ำมันมะพร้าว แล้วมีวิธีขั้นตอนดังนี้นะคะ คือนำเบสขุ่นนะคะ ไปละลายในหม้อที่มีอุณหภูมิอุ่นค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ใส่ละลายหมดแล้วใช่ไหมคะ คือหลังจากละลายเสร็จแล้วใส่ผงสมุนไพรค่ะ แล้วตามด้วยน้ำมันมะพร้าวแล้วก็น้ำผึ้งค่ะ ทิ้งไว้จนสบู่เย็นตัวค่ะ และใส่ไปในแม่พิมพ์ แล้ว แล้วหลังจากนั้นนะคะ สบู่เซ็ตตัวนำออกจากพิมพ์ แล้วนำไปให้ผู้ทดลองใช้ ผู้ทดลองใช้งานค่ะ และส่งแบบประเมินความพึงพอใจค่ะ จากการศึกษารวบรวมข้อมูลนะคะ ส่วนผสมต่างๆ และวิธีการทำ รวมถึงความเป็นมาของวัตถุดิบที่ใช้ พบว่าสบู่สมุนไพร สบู่สครับสมุนไพรจากกากกาแฟและกากชา มีประสิทธิภาพมากกว่าผลิตภัณฑ์สบู่ตามท้องตลาดค่ะ
ที่มาและความสำคัญนะครับ เนื่องจากผู้วิจัยนะครับ อาศัยอยู่ในบริเวณมหาลัยแล้ว มองเห็นว่าในมหาลัยนะครับ มีร้านกาแฟเป็นจำนวนมาก แล้วได้สำรวจว่า ร้านกาแฟเหล่านี้นะครับ ใช้กากชาและใช้ชาและกาแฟเป็นเมนูตามสิ่งที่ชอบนะครับ เป็นเมนูหลักนะครับ จึงทำให้ร้านเหล่านี้นะครับ มีกากชาและกากกาแฟเหลือเป็นจำนวนมากครับ และจากการไปสัมภาษณ์นะครับเล็งเห็นพบว่าร้านเหล่านี้นะครับ ไม่รู้วิธีการใช้ประโยชน์ของกากชาและกากกาแฟเหล่านี้ครับ จึงนำไปทิ้งถังขยะนะครับ โครงงานนี้นะครับ จึงจัดทำขึ้นเพื่อหาประโยชน์จากการใช้กากชาและกากกาแฟนะครับ ขัดเซลล์ผิวนะครับ ขัดเซลล์ผิว
กินก็ได้ครับไม่เป็นไรครับไม่ต้องกินครับสบายสบาย
ขัดเซลล์ผิวนะครับ สบู่นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดร่างกายนะครับ และสามารถ ขออภัยครับ ในการผลิตสบู่นะครับ จะผสมส่วนต่างๆนะครับ เพื่อให้สบู่นะครับ มีความสามารถในการ ขออภัยครับ มีความสามารถตามความสนใจของผู้บริโภคครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ เพิ่มสีสันสวยงามนะครับ และเพิ่มสรรพคุณทางยานะครับ เพื่อให้ขจัดเซลล์สิวให้ได้สะอาดครับ ทั้งนี้นะครับ ผู้จัดทำโครงงานนะครับ ได้มองเห็นจุดนี้นะครับว่าปัญหาเหล่านี้นะครับ พบเจอเป็นจำนวนมากนะครับ จึงได้จะจัดทำสบู่และสครับนะครับ จากกากชาและกากกาแฟครับ เพื่อนำไปต่อยอดนะครับ ให้เกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้นครับ จุดประสงค์นะครับ เพื่อผลิตสบู่สครับครับ สอง เพื่อวัดประสิทธิภาพระหว่างสบู่สครับที่ผลิตเองและสบู่สครับตามท้องตลาดครับ
สมมติฐานนะคะ และตัวแปร สมมติฐานนะคะ หนึ่ง สามารถใช้ทำความสะอาดร่างกายได้และนำไปต่อยอดในการสร้างรายได้ในอนาคตค่ะ สอง ได้สบู่สครับจากกากกาแฟ กากชาจากธรรมชาติ ไม่มีสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อร่างกายค่ะ สาม นะคะ ผลิตภัณฑ์สบู่สครับจากกากกาแฟมีความคุ้มค่ามากกว่าสบู่สครับตามท้องตลาดค่ะ ตัวแปรนะคะ ตัวแปรต้นค่ะ สบู่สครับจากกากกาแฟและกากชาค่ะ ตัวแปรควบคุมนะคะ ปริมาณกากกาแฟ ปริมาณกากชาค่ะ ระยะเวลาในการขัด ปริมาณกลีเซอรีน ปริมาณส่วนประกอบต่างๆค่ะ เวลาในการแข็งตัวนะคะของสบู่และปริมาณสบู่สมุนไพรค่ะ ตัวแปรตามค่ะ คือความพึงพอใจของผู้ใช้ค่ะ ประโยชน์ที่ได้รับนะคะ หนึ่ง เพื่อเพิ่มมูลค่าของกากกาแฟและกากชาค่ะ สอง สร้างชิ้นงานเพื่อลดปัญหาการเกิดขยะได้ค่ะ วัสดุและอุปกรณ์นะคะ หนึ่ง กลีเซอรีนแบบขุ่นค่ะ สอง กากกาแฟกากชาค่ะ สาม แม่พิมพ์ สี่ หม้อต้ม ห้า ไม้คน หก กระทะ เจ็ด น้ำผึ้งค่ะ แปด ผงมะหาดผงไพลผงขมิ้นค่ะ เก้า มีดค่ะ สิบ กระชอน สิบเอ็ด เครื่องชั่งค่ะ วิธีทำการทดลองของกลุ่มเรานะคะ หนึ่ง ค่ะ ใส่กลีเซอรีนลงในหม้อค่ะ และตั้งไฟอ่อนๆ รอจนกลีเซอรีนละลายหมดค่ะ จึงจะใส่ผงสมุนไพร คือผงขมิ้น ผงมะหาด และก็ผงไพลค่ะ จากนั้นคนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นนะคะก็จะใส่ผง จะใส่กากกาแฟ กากชานะคะ และคนให้เข้ากันค่ะ รอจนเนื้อสบู่สครับนะคะ เย็นลงค่ะ จึงจะนำมาตักใส่แม่พิมพ์และรอเซตตัวประมาณ หนึ่งถึงสาม ชั่วโมงค่ะ จากนั้นนะคะ แกะออกจากแม่พิมพ์ค่ะ และนำมาแจกให้กับประชากรตัวอย่างค่ะ โดยการทำการทดลองครั้งแรกนะคะ ก็คือเราใช้กากชา สามร้อย กากกาแฟ สามร้อย กลีเซอรีน สามร้อย ค่ะ ผงมะหาด ยี่สิบ กรัม ผงขมิ้น ยี่สิบ กรัม ผงไพล ยี่สิบ กรัมค่ะ น้ำมะพร้าว สามสิบ กรัม น้ำผึ้ง สามสิบ กรัมค่ะ พบว่านะคะสบู่นะคะสครับค่ะมีการไม่มีการเซตตัวขึ้นรูปยากค่ะ จึงทำให้เกิดการทดลองครั้งที่สองค่ะ เราก็จะโดยการเพิ่มกลีเซอรีน ห้าร้อย กรัมค่ะ เพื่อให้สบู่นะคะ มีความเซตตัวมากขึ้น คงรูปร่างมากขึ้นค่ะ ผลการทดลองนะคะ จากการสอบถามนะคะ นักศึกษาคณะครุศาสตร์สาขาวิทยาศาสตร์จำนวน สามสิบ คนนะคะ ลักษณะทางกายภาพนะคะ พบว่าสบู่จากกากกาแฟนะคะ มีลักษณะผิวเรียบเนื้อละเอียดค่ะ มีสีดำ มีกลิ่นหอม สบู่จากกากชาค่ะ เป็นเนื้อละเอียด ผิวเรียบค่ะ สีเขียวขี้ม้าค่ะ ลักษณะมีกลิ่นหอมค่ะ การเปรียบเทียบประสิทธิภาพนะคะ ระหว่างผลิตภัณฑ์สบู่กากกาแฟกากชา และตามท้องตลาดนะคะ ได้ผลดังนี้ค่ะ สบู่จากกากชานะคะ ก่อนใช้ค่ะ ผิวหมองคล้ำ พอใช้ก็คือผิวกระจ่างใสขึ้นค่ะ สบู่จากกากชานะคะ กากกาแฟค่ะ ผิวตอนแรกใช้นะคะ หมองคล้ำค่ะ พอหลังใช้นะคะ สว่างขึ้นค่ะ ตามท้องตลาดนะคะ ตอนแรกค่ะ ผิวหมองคล้ำค่ะ ตอนหลังใช้นะคะ ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะ โดยจากการประเมินนะคะ สรุปได้ว่าคุณลักษณะนะคะ ด้านคุณลักษณะค่ะ กากกาแฟนะคะ ดีที่สุดค่ะ รองลงมาเป็นกากชาค่ะ และตามด้วยท้องตลาด ถ้าด้านคุณภาพนะคะ ดีที่สุดคือกากชาค่ะ รองลงมาคือกากกาแฟ และสุดท้ายคือท้องตลาดค่ะ
อภิปรายและสรุปผลนะครับ เนื่องจากการแปรรูปสบู่นั้นสามารถทำได้ง่าย เนื่องจากมีสูตรในการผสมอยู่และมีกลีเซอรีนเป็นสารตั้งต้น ในการทำสบู่สครับทั้งนี้กากกาแฟและกากชายังสามารถหาได้ง่ายตามร้านกาแฟสดหรือร้านสะดวกซื้อ ซึ่งมีขั้นตอนในการแปรรูปสบู่ที่ไม่ยุ่งยาก ผลในการทำสบู่สครับจากกากกาแฟและกากชา ตามสูตรที่คณะผู้จัดทำได้ทำขึ้นมีประสิทธิภาพมากกว่าสบู่สครับตามท้องตลาด เนื่องจากสามารถทำให้ผิวสะอาด ชุ่มชื้น มีความกระจ่างใส อีกทั้งยังปลอดภัยจากสารเคมี โดยใช้แบบสอบถามความพึงพอใจจากกลุ่มประชากรตัวอย่างของนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ คณะครุศาสตร์ สาขาวิทยาศาสตร์ สามารถอธิบายได้ดังนี้จากแบบสอบถามความพึงพอใจของนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ สาขาวิทยาศาสตร์ ในการทำสบู่จากกากกาแฟ กากชา ว่าอยู่ในระดับดีมาก สรุปผลการทดลอง จากการศึกษาการทดลองการทำสบู่สครับจากกากกาแฟและกากชา สามารถสรุปได้ว่าสบู่สครับจากกากกาแฟและกากชาตามทำตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ เพื่อผลิตสบู่สครับจากกากกาแฟและกากชา เพื่อทดสอบประสิทธิภาพสบู่สครับจากกากกาแฟและกากชาที่ผลิตขึ้น กับสบู่ตามท้องตลาด คุณภาพดี ไม่บาดผิว และช่วยทำให้ผิวชุ่มชื้น เนื่องจากมีส่วนผสมของน้ำผึ้งและน้ำมันมะพร้าวที่ช่วยทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้น มีกลิ่นหอม เนื่องจากมีส่วนผสมของกากกาแฟ ที่ทำให้มีกลิ่นอ่อนๆ มีรูปร่างลักษณะสวยงาม และช่วยทำให้ผิวสว่างขึ้น เนื่องด้วยจากกากกาแฟมีส่วนช่วยในการผลัดเซลล์ผิว แต่สบู่สครับจากกากกาแฟ สามารถเก็บไว้ใช้ได้นาน เนื่องจากกากกาแฟ และกากชาสามารถละลายได้ง่าย จึงทำให้สบู่สครับละลายได้เร็วกว่าสบู่ก้อนปกติ
กิจกรรมกิจกรรมประกาศนะคะ คือโครงงานของเรานะคะ สบู่สครับจากกากกาแฟและกากชา เป็นการศึกษาค้นคว้าในรายวิชา อี ซี โอ สองศูนย์หนึ่ง โครงงานวิทยาศาสตร์สำหรับครู สามารถดำเนินการจนประสบความสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี เนื่องจากได้คำปรึกษาจาก จากอาจารย์จากผู้ช่วยศาสตราจารย์ ขออภัยค่ะ จากผู้ช่วยศาสตราจารย์ จิตตีพลกุลค่ะ อาจารย์คณะครุศาสตร์สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ ที่ได้กรุณาให้คำปรึกษา ความรู้ ข้อคิด และข้อแนะนำ และปรับปรุงข้อบกพร่องต่างๆ ในการทำโครงงานนี้สำเร็จเรียบร้อยด้วยดีค่ะ และก็ขอขอบคุณเพื่อนๆในการตอบแบบสอบถามที่อำนวยความสะดวกและช่วยเหลือในโครงงานนี้ สุดท้ายนี้ผู้จัดทำหวังว่าโครงงานนี้จะเป็นจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่สนใจเรื่องสบู่สครับจากกากกาแฟและกากชาค่ะ ขอบคุณค่ะ